โอ้ยต้องทำงานทั้งคลิปอีกแล้วหุยพวกเธอก็พูดไปไหนมาดูซิว่าเราจะทำห้องแบบไหนกัน ไฟอยู่ตรงนี้ ถ้าดินอยู่ตรงนี้ฉันน่ะ plan ไว้ทุกอย่างแล้วล่ะเอาเออไปไหนแล้วอะโถเอ้ยฉันอุตส่าห์วางแผนไว้แล้วเชียว เฮ้ยมาทำความสะอาดกันดีกว่า นี่เธอเอาเตียงนี่ออกไปทีเออได้มาเดี๋ยวฉันยกเออโอ้โหหนักว่ะ โอเค ได้ นี่แน่ เฮ้ยดีจังเลยงั้นเราก็มาเสกเวทมนต์กันเลย เดี๋ยวฉันจะยกชั้นวางเนี่ยขึ้นด้วยลมเออไม่ได้อะเอ้ยลากเองก็ได้วะ จากแพลนที่ฉันวางไว้เนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้สินะนี่มาช่วยฉันหน่อยยกเตียงขึ้นเลยเออให้ได้แล้วมาต่อกันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> ให้เดี๋ยวฉันไปเอาของเองนะเออเออโอเคได้ นี่ใหญ่ไฟเร็วๆเข้าสิเว้ยเออนะ เฮ้ยอยู่นี่แล้วไงเออคือ ไม่ได้อะ โถ่เธอนี่มัน เออเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะเออเดี๋ยวฉันทำเองนี่ไงเล่าเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ก็ยังชั่วเอาละเอาละเกือบจะเสร็จแล้วเฮ้ย <laughs> เสร็จเรียบร้อย เออมันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย เธอนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ ให้ร้อนจัง มามามาเดี๋ยวฉันเป่าให้โอเค เออขอบใจ เออนี่ฉันเจอไม้อะ คือเอามาทำอะไรดีอะ อ๋อมาปลูกต้นไม้ดีไหม ฮะ นี่ยังไงเล่าใส่ดินเข้าไป จากนั้นก็เสียบไม้แบบนี้เอาล่ะเจริญเติบโตไปเลยลูก เฮ้ยได้ผลจริงด้วยอะ แต่ว่าสีมันแจ่มเกิน ฉันชอบสีฟ้ามากกว่า เพราะว่าเตียงนอนของเราจะต้องเป็นสัญลักษณ์แห่งสายฝน ทาลงไปได้เลย เฮ้ยนี่เธอดูสิฉันได้สีเขียวมาแล้วนะ ทำได้แล้วเว้ยดีจัง เอ๊ะเหมือนจะขาดอะไรไปอะผ้าม่านมา แล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องตกแต่งเพิ่มสักหน่อยอู้ใช่ พระจันทร์และดวงดาวจะขาดได้ยังไงล่ะเออ เฮ้ยฉันเองก็อยากจะได้บ้างอ่ะ อ๋อรู้แล้วงั้นเราก็ต้องเปิดผ้าม่านซะหน่อย ใส่สีเรนโบว์ไปเลย <laughs> สวยอ่ะโหเฮ้ยฉันเองก็อยากจะทำได้บ้างอ๋อรู้แล้วงั้นฉันจะปลูกหญ้าแล้วนะ แล้วก็ตกแต่งเตียงของเรา เฮ้ยเจ๋งเป็นบ้าเลย แล้วก็ต้องเปิดไฟอีก ทีนี้ก็ใส่ต้นไม้ไว้ตรงนี้ เอาละโตขึ้นเลยนะโตเร็วๆนะลูกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็วางต้นไม้ไว้ตรงนี้ โถเอ้ย ไม่มีใครชอบแพลนฉันเลยเรื่องไงนะ เฮ้ยฉันละโกรธโกรธมันเข้าไส้ เอาเฮ้ย เออก็ก็ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว เออโทษทีนะแต่ว่าเตียงฉันน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะต้องใช้ของเพิ่ม เออขอตัดกระดาษโฟมหน่อยแล้วกัน
อืม
อืมเป็นเปลวไฟแล้วเห็นไหม โห เอาติดไว้ตรงนี้เออ เฮ้ยลืมไปได้ไงเนี่ยต้องใส่ไฟซะหน่อยมันจะได้ดูสวยๆอะ ห้อยลงไปเลย เฮ้ยเห็นแล้วก็อิจฉาว่ะฉันเองก็อยากจะเพิ่มสีสันให้กับห้องบ้างไหนขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างนะอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะปั้นดิน แล้วก็ใส่ขนนกให้มันสวยๆ เฮ้ยแบบนี้เขายังชั่วหน่อยดีจังเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนักชะมัดเลยวะเดี๋ยวเราจะแปลงร่างมันแล้วนะ อืมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้นาฬิกามาแล้วไง เอาล่ะฉันจะวางแกไว้ตรงนี้ โอ้ยหิวจังเลยอ่ะ เฮ้ยกินอะไรดีวะงั้นก็ขอเร่งเวลาหน่อยแล้วกันเนอะ เที่ยงพอดีกินข้าวแหละเด้อ อืมผักอร่อยจังเลย เออเออฉันอยากจะไปเข้าห้องน้ำแต่ลงมาไม่ได้นี่เธอจะไปเข้าห้องน้ำเหรอ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะนี่ไงฉันเอามาให้เธอแล้วอะ ถลายลงมาเลยอ้าก่อนอื่นเราจะต้องติดสกูรูซะก่อนโหเฮ้ยดีจังเลยขอบใจนะ ว้าว เฮ้ยดีจังดีจัง เออนี่เธอจ๋าคือช่วยฉันหน่อยจะได้มะ อ๋อได้แต่ว่าเธอต้องช่วยฉันด้วยนะอ่ะอันนี้ไงฉันเป่าลมแล้วอ่ะฮะฮะได้อย่างได้อย่างเย้ดีจังเลย ขอบใจนะ อ่าไม่เป็นไรเอาล่ะวางเจ้านี่ไว้ตรงนี้แต่ว่าจะขึ้นไปยังไงดีวะ นี่ลมช่วยเป่าฉันขึ้นทีดินะนะฉันขึ้นไม่ไหวเออก็ได้เนี่ย
Hmm.
เย้ หอตรงนี้ก็มีเหรองั้นก็เอาห้อยไว้เลยดีกว่า
Huh?
อืมฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ เดี๋ยวขอวัดก่อนนะอ๋อใช่เออตรงนี้เออเออโอเค เอาบอร์ดกับเชือกมาเลย สอดเชือกเข้าไป นี่เธอมาให้ฉันหน่อยสิ แล้วก็อีกด้านหนึ่งด้วยนะ เออแค่นี้เราก็ได้ชิงชาแล้ว
Huh?
โหเฮ้ยสวยจัง เออเออเจ๋งมากเลยงั้นเดี๋ยวฉันขอเสกเวทมนต์สักครู่ นี่ไงใส่ลงไปในนี้เลย อ่าส่วนฉันเองจะใส่เจ้านี่แหละ เออดีเหมือนกันเนอะ เฮ้ยนี่ไงของฉันน่ะ ส่วนของฉันก็ด้วยนะ ทีนี้ทุกคนก็มาอยู่รวมตัวกันที่ต้นไม้ต้นนี้ อืมแอปเปิลอะไรเนี่ยอร่อยจังเลยอ่ะ เออจะว่าไปแล้วเราหิวข้าวจังเลยเธอโน่นี่อยากกินแอปเปิลเหรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดให้ เอาล่ะฉันจะวางแกไว้ตรงนี้
Um.
เฮ้ยเฮ้ยดูสวยจังเลยอ่ะ โอ้โห นี่ไงแค่นี้ก็ได้แล้ว กินให้เรียบร้อยนะหนูหนู อืมอร่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าเราจะปลูกต้นต้นมือถือดีกว่า มันจะต้องออกลูกออกผลเป็นมือถืออย่างแน่นอนเลยอ่ะ เจ๋ง เฮ้ มันใช้เวลานานไหมเนี่ยเฮ้ย ทำไมนานจังเลยไม่งอกสักที โถ่ ใจจะขาดแล้วขอดูหน่อย
Huh?
ไหนดูสิ นี่เธอเอาจริงเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยหาจะมันเลยอะ โอ้ยเธอเอ้ยคิดได้ยังไงวะ เฮ้ยอะไรอะ มาเร็วเข้าเรามาเปิดหนังดูกันดีกว่านะเธอดูหนังแบบนี้แล้วมันเปรี้ยวปากยังไงก็ไม่รู้เอาอันเนี้ยไปให้ยายไฟสิ เออได้
ฮะ
เฮ้ยยายนั่นทำอะไรอ่ะ มองอะไรไม่ทราบ คือพวกเราเนี่ยอยากจะกินป๊อปคอร์นทำให้หน่อยอ้าวแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก <laughs> นี่ไง โหเฮ้ยเจ๋งเลยว่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยดีจังขอบใจนะ
ในที่สุดก็ได้เริ่มงานสักที รู้ชื่อว่าอาชีเองนะ โรงเรียนใหม่อุ๊ย
อุ๊ยขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เดี๋ยวหนูทำให้แห้งเองนะ
โอ้ขอบใจมากเลย
อ้าวไม่รดน้ำต้นไม้เหรอคะครู ข้ายังชั่วค่ะ
เออขอบใจมากเลยนะ
อุ๊ยเออหวัดดีค่ะ ทรงผมครูนะเหยไปหน่อย <laughs> เรียบร้อยค่ะ
อะไรวะนั่น อ๋อนี่เราต้องสอนท่าทั้งสี่อย่างนั้นเหรอ
แต่ละคนก็มีกิจกรรมเป็นของตัวเอง พลังแห่งเปลวไฟทำอะไรก็สวย เอาล่ะตัดแท่งกาวร้อน แล้วก็โรยด้วย glitter ทีนี้ก็พันด้วยกระดาษโฟม ทีนี้ก็ตัดกระดาษโฟมให้กลายเป็นเปลวเพลิงแปะไว้เป็นชั้นเป็นชั้น อุ๊ย หล่นนะ อ๋อ ขอลองหน่อย เฮ้ยฉันด้วย เออฉันด้วยเออ เอ้ากาวจะไปไหนอะเฮ้ย พวกแกใช้ของฟรีนี่ เอ้ยยืมกันก็ไม่บอก ฮะเฮ้ยสวยแล้ว นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อยอะ
อืมได้กี่ไลค์แล้ววะเนี่ย โอ้ไม่มีใครไลค์เลยอ่ะ แล้วเนี่ยอะไรอ่ะโอ้โห เป็นล้านเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ นี่เธอ
ค่ะ
เอา F ไปกินเลย
เออหนูได้เกรดแล้วนะคะ
เออฉันไม่สนเว้ย สมน้ำหน้า ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยรู้แล้ว นี่ฉันคิดออกแล้วแหละว่าจะทำยังไงฮะยังไงเหรอ นี่สาวๆมานี่เร็ว มาช่วยครูกันดีกว่านะครูจะได้ปล่อยเกรดดีๆไง
อ่ะจะถ่ายแล้วนะ เออเออหนึ่งสองสามสี่ เย้โอ้โห
เอาละเธอต่อเลย ไหนทายสิว่าใครแตะหลังเธอ เออถ้าดินไหมเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ฉัน เฮ้ย ก็ได้อ่ะลองใหม่ เฮ้ยไอหมาแกหรือเปล่า
เออฉันเองละว่ะโถ
นี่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 แล้วคนไหนโตอ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการเองนี่เธอเป็นใคร สงสัยจะเป็นคนสวยที่เราแอบชอบแน่เลยอ่ะ เยอะ นี่แกทำอะไรเนี่ย
อุ้ยสวยแล้ว หน้าสวยๆอย่างเราก็ต้องใช้ทรีทเมนต์สิคะ นี่ขอดูหน่อยสิ ขอลองบ้าง
โอ้ฉันเองก็อยากใส่บ้างนะ
นี่ขอลองด้วยคนดิ เอามานี่ ดูดิ เฮ้ยป้าไปกินข้าวกัน
แบบนี้ต้องลองบ้าง <laughs> ดีเลย
เฮ้ยครูเป็นอะไรวะนั่น เฮ้ยเดี๋ยวนี่ครูเป็นอะไรคะ
คือฉันฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
<laughs> ครูเนี่ยน่ารักจุงเบย
ฉันเองก็อยากจะมีตาสวยๆเหมือนพวกเธอเฮ้ยงอนแล้ว
<laughs> ครูเนี่ยนะทำอะไรไม่ปรึกษาเลยมาเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ อ่าคำตอบก็คือน้ำค่ะ
โอ้ยน้ำที่ไหนกันเล่าเราเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไปนั่งไป
อุ๊ยเออ
โอ้ยนี่มันแก้วที่ฉันชอบที่สุดเลย
อุ๊ยครูหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เฮ้ยฉันขอ ย้อนเวลา เออลืมไปตัวเองไม่มีพลัง
โถ่ทำไงดีอ่ะ
Oh.
อ๋อถ้าอย่างนั้น มาวาดรูปกันเลย ทีนี้ก็ทำให้เป็นรูปคลื่น จากนั้นก็ติดกระดาษโฟม นี่ค่ะ
ใส่น้ำลงไปแล้วนะ แล้วก็ใส่ชาด้วย
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ
เออน้ำมันระเหยไปแล้ว เจ๋งไปเลยนะเนี่ย ขอบใจมาก
เก่งมากเลยแก เฮ้ยดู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 ผู้ชายหล่ออ่ะเฮ้ยหล่อจริงๆด้วย คนนี้ฉันจองแล้ว เฮ้ยงั้นก็มาเป่ายิงฉุบกันเลย ค้อนกระดาษกรรไกรอ่ะมาเลยมาเลยเป่ายิงฉุบ อ้ำหวัดดีจะมา เป่ายิงฉุบเฮ้ยไม่ได้สักทีอ่ะไปมา
เอาไปสิปะ นี่สาวๆทำอะไรกันอยู่เหรอ นี่
เฮ้ยอย่ามายุ่งจะได้ไหมวะเฮ้ย ยุ่งอยู่
เออก็แล้วแต่เหอะ
เป่ายิงฉุบเฮ้ยเดี๋ยว มาร์ค เฮ้ยโดนสอยไปแล้ว นกกันทั้งกลุ่มเลยอ่ะ
เอาล่ะมาดูผลคะแนนกันได้โอ้โห ตายแล้วดินสอหักลืมเอาอีกแท่งมา นี่มีใครมีกบเหลาดินสอไหม
มีค่ะ นี่ไง เราจะปั้นดินเบาให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็พันเชือกรอบๆให้มันเหมือนกับทอร์นาโดนี่ค่ะ
อ๋อขอบใจมากนะ
ว้าวว้าว นี่เธอเป็นอะไรอ่ะ แบบนี้ต้องกินกัมมี่ปะวะ อร่อยจังเลยอ่ะ
พวกเธอฉันกลับมาแล้ว
เออครูเป็นอะไรหรือเปล่าวะดูท่าทางกดโกรธไม่รู้ดี
กบเหลาดินสอบ้านแกเหรอฮะมีใครมีกบเหลาดินสออีกไหม
เออมีค่ะ
ไม่
นี่เธอดูสิสวยมากเออเออสวยสวยสวย
ฉันอยากจะเรียนเวทมนต์มาตั้งนานแล้วโอ้ไม่แล้วก็เกยไม่แล้วก็เกยอ้าวไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยครูไม่มีเวทมนต์เหรอแกเดี๋ยวเราช่วย เยอะ
นี่เธอทำอะไรเนี่ย
เอ้าอะไรอ่ะ เฮ้ยยาฉันหลุด สาวๆเธอมีกรรไกรมะ ไม่มีอ่ะมีก็ไม่ให้เว้ยไปดูโน่นสิโห โห เฮ้ยร้อนจัง เราจะตัดแล้วก็พับเลย จากนั้นก็ใส่ตลับดินสอ ทาด้วยสีอะคริลิกจ้ะ จากนั้นก็ใส่แผ่นก้อนอิฐเข้าไปเลย นี่ไง ทาด้วยสีแดงด้วย จากนั้นก็แปะเอาไว้ จากนั้นก็ตัดเปลวไฟ ใส่ไม้เข้าไปเด้อ แล้วก็ใส่รั้วด้วย จากนั้นก็เสียบปากกาแล้วก็ดินสอ
เอ้า อุ๊ยนี่เธอลองสิ
อ่ะเรียบร้อยแล้วไหนขอดูหน่อยสิ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้ คุณลุงซานต้ามาได้ยังไงเนี่ยมีกรรไกรหรือเปล่าคะ
ไม่ก็ได้อะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ทีนี้ก็ตัดส่วนที่มันงอกออกมาได้แล้ว
Huh?
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Hmm.
ใครทำอ่ะ นู่น
นู่น
เฮ้ยครู
เฮ้ยฉันเปล่านะนี่แกออกมาซะ
ไปอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย รู้หนูโกรธจริงๆแล้วนะเฟ้ย
เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องชีววิทยากันนะวันนี้เราจะมาปลูกพืชกันนะจ๊ะนักเรียน
ในที่สุดก็ได้เรียนอะไรที่อยากเรียน
อ่าฟังให้ดีนะ
เฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยเฮ้ย โห
บินสิบินเออเออดีมาก
เฮ้ย น่ารักจังเลย
จะบอกให้นะว่าเวทมนต์เนี่ยเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จ ดูสิโอ้โหดอกไม้ก็บานนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่ะครูเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูน่ะซ่อนของไว้ในนี้ค่ะ
ของเหรอ
นี่ยังไงล่ะคะ
เอาเอาไปซ่อนทำไมในนั้นน่ะ
ก็มันเป็นดอกไม้ยังไงล่ะคะครูเราจะเอาสมุดมาได้เลยจ้ะ แล้วก็ใส่หญ้าเทียมจากนั้นก็ใส่กิ่งไม้ ใส่มอส แล้วก็ใส่ดอกไม้ ใส่แมลงเต่าทองเข้าไปหน่อยแล้วก็ติดตรงนี้นะจ๊ะเอาล่ะพับให้เรียบร้อย แต่ได้เป็นดอกไม้เลย ค่อยๆติดเข้าไป จากนั้นก็ใส่บุ๊กหมาก
โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ยแล้วมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในอีกไหม ไม่มีอะไรเลย
ครูเนี่ยตลกจังเลยเนอะเออใช่ โอ้ยวันนี้น่าเบื่อว่ะ
เฮ้ยพวกนั้นทำอะไรอ่ะ นี่เธอไม่เรียนหนังสือเหรอ
เออดูท้องฟ้าอยู่นะคะสวยจะตาย
ท้องฟ้าเหรอ เธอจะดูมันทำไมดูแล้วฉลาดขึ้นหรือไงอ่ะ
ฮะครูพูดงี้หมายความว่าไงอ่ะ
ไปเรียนหนังสือ
ครูเนี่ยละก็นะ อ๋อดีนะที่เราเนี่ยมีตลับดินสอ ตัดออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทำก้อนเมฆ แปะสำลีลงไปแล้วก็เปิดกล่องพลาสติกใส่ทุกอย่างเข้าไปด้านใน
นี่เธอมัวเสียสมาธิอยู่นั่นแหละ
ครูอะก็แค่ตลับดินสอคิดมากปะ
เออ ฉันน่ะจับตาดูเธออยู่นะ
ค่ะค่ะหนูน่ะมองท้องฟ้าอยู่ค่ะ
จริงๆแล้วท้องฟ้าเนี่ยก็บรรยากาศดีเหลือเกินนะ เอาละเอาปากกาหรือว่าดินสอขึ้นมาเลยแล้วก็จดตามครูนะ
โอ้ยเบื่อว่ะ โถ่เอ้ยฉันลืมของอะครูคะขอยืมหน่อย
เฮ้ย นี่เธอ
ปากกาฉันน่ะสวยเป้า เราจะม้วนม้วนม้วนเข้าไปในดินเบา แล้วก็ใส่กิ่งไม้จากนั้นก็ใส่ใบไม้ด้วยแล้วก็ติดตรงนี้นะจ๊ะปักไว้ด้านในเลยตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็ใบไม้ เฮ้ยสวยวะ โห เดี๋ยวก่อน ฉันขอตกแต่งด้วยขนสิ เฮ้ยอะไรอ่ะ ดีนะที่ฉันไม่ยังลบ เห็นปะคนฉลาดก็แบบนี้แหละ
เฮ้ยเบื่อชะมัดเลยอ่ะ งั้นลองเปลี่ยนให้มันดูน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ป่าเอ้ย นี่เธอ อ๋อรู้แล้ว <laughs> เป็นรูปน้ำตกเลยเนี่ยเห็นป่ะ เราจะปั้นดินเบานะ ทีนี้ก็มาแปะไว้ด้านบน จากนั้นก็ทำให้เป็นลายน้ำแล้วก็แปะไว้ตรงนี้ ใช่แล้วทาสีให้เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ก้อนเมฆ สวย
ฮะ ฮะ Hmm. นี่ดูสิฉันอยากได้อะสาวๆทำตามแผนฉันนะ
อ่ะครูจะสั่งการบ้านแล้วนะ
งั้นเราจะปลอมตัวเป็นน้ำตก
เอาละได้เวลาเลิกเรียนแล้วอย่าลืมจดการบ้านนะ <sighs> กลับมาแล้วจ้า
เซอร์ไพรส์ <laughs>